ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณพระธรรมมงคลยาน พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสินธโร เจ้าวาดวัดธรรมมงคลด้วยความเคารพอย่างสูง และกราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระทุกรูปทุกท่านทุกนาม ขอเจริญสุขเจริญพรไปยังท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการ ธรรมมงคล สำหรับรายการธรรมมงคลวันนี้ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโดยธรรมภาพพระบรรลือปวโรและอาจารย์พระมหาจตุพลธรรมพโลครับผมอาจารย์ครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาพูดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของภารกิจนะครับผมของพระธรรมมงคลยานหรือพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสินธโรของเราครับอาจารย์ ในในในการกลับมาครั้งนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็มาอีกประเด็นหนึ่งก็คือท่านมาเปิดสาขาด้วยแล้วก็มา
อือฮึ
เปิดอะไรนะสร้างวัดใหม่ด้วยวางศิลาฤกษ์วัดใหม่
คือเราต้องบอกว่า พระอาจารย์หลวงพ่อท่านอายุเยอะ
ครับ
แล้วก็ท่านก็ ไม่ได้พักผ่อน
ครับ
นะฮะซึ่งปกติในวัยที่ เก้าสิบสาม เนี่ยย่างเก้าสิบสี่
ครับ
ก็จำเป็นที่จะต้องพักผ่อน
อืม
แต่ด้วยการที่ท่านท่านก็เคยบอกหลายครั้งว่าท่านพักผ่อนไม่ได้ท่านหยุดไม่ได้
อืม
นะไม่ใช่เพราะเหตุอะไรแต่ท่านเพราะ ท่านรับปากกับตาปะขาว
ว่า
ว่าถ้ามีใครมารักษาข้าพเจ้าให้หายข้าพเจ้านี้จะอุทิศชีวิตนี้ให้กับพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น
อืม ครับ
แล้วเมื่อท่านไปศึกษาณสำนักไหนที่ไหนไม่ว่าจะเป็นอยู่กับหลวงปู่กงมาหลวงปู่มั่นท่านบอกเลยว่า ท่านไม่ได้เอาเฉพาะแต่ท่านองค์เดียว
ครับ
ท่านต้องการอยากจะเผยแผ่ให้กับทั้งโลก
อืม
เพราะว่าท่านก็บอกเหตุผลดังที่ได้รับปากกับตาปะขาวไป
ครับอาจารย์
อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็พอมาถึงปัจจุบันก็เป็นแบบอย่างกับคำที่ท่านได้พูดมา
ครับ
ไม่ไม่ไม่ได้มีการละเขาเรียกว่าสัจจะอธิษฐานนั้น
ครับ
แล้วก็เมื่อมาถึงอย่างเช่นภารกิจเนี่ยเราก็จะนึกว่าหลวงพ่อมาใน ประเทศไทยเนี่ยก็คือจะได้พักผ่อนกันเต็มที่กันเลยทีเดียว
อืม นั่นหาได้ไหม
แต่ ต้องบอกว่าในแต่ละวันเนี่ยบางทีก็ไปฉันเพลบางทีก็ไป เทศนา
ครับ
นะฮะบางทีก็ไปเปิดศูนย์ นะฮะบางทีก็ไปเนี่ยอย่างเช่นวันนี้ก็ไปเปิดที่วัดใหม่เขาเรียกว่าวางศิลาฤกษ์อะไรต่างๆ
อืม ครับวางศิลาฤกษ์วัดใหม่ชื่อวัดอะไรนะวัด
ก็
วัดศรีรัตน วนารามหรือเปล่า
ครับผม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 ก็ยังไม่ไม่ยืนยันว่าชื่ออะไรเดี๋ยว
ผม อ้าว ยังยังชื่อชื่อยังไม่
เดี๋ยวโอกาสต่อไปเราก็คงจะนำมาบอกกับสาธุชนผู้สนใจ
อ่าครับครับ ครับ ครับ
ครับพระอาจารย์นี้ก็ท่านก็เป็นแบบอย่างว่ามนุษย์ในโลกเนี่ยนะตาม หลักในพุทธศาสนาแล้วท่านก็กล่าวไว้ว่าหลายคนเลยทีเดียว ที่เกิดมาในโลกแล้วบางท่านนี่ก็คือหนึ่งก็คือมืดมา
อื
แล้วก็มืดไป
ม ครับสองครับ
เป็นลักษณะอย่างไรครับพระอาจารย์มืดมาแล้วมืดไป
มืดมามืดไปเนี่ยบางคนนี่เกิดมา
นะฮะไม่
มืดมากับมืดไปใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ผิวค้ำผิวดำเลยนะแต่คล้ายๆกับว่าอาจจะเรื่องของ
อ่า
อวัยวะทุกอย่างอาจจะไม่สมประกอบหรือว่าเรื่องของฐานะเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ อืม
เรื่องของสติเรื่องของปัญญาเรื่องอะไรทุกอย่างเนี่ยนะถ้าตามหลักของพุทธศาสนาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเหตุนำกรรมแต่ง
อืม อืม
นะเขาเรียกว่ามีเหตุนำกรรมส่งทุกอย่างเนี่ยที่เราได้ทรัพย์สมบัติของความเป็นมนุษย์มา
ครับ
ทุกอย่างบางท่านสมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้าง
อืม
อย่างเช่นจนหรือว่าอยู่ในตระกูลที่ต้อยต่ำแต่ก็ไม่ขวนขวายที่จะให้ทานไม่ขวนขวายที่จะรักษาศีลไม่ขวนขวายที่จะทำสมาธิภาวนา
ครับ อืม ครับ
ก็ได้เพียงแค่ว่าได้ทรัพย์สมบัติเท่านั้นเหมือนกับที่ นางวิสาขาพูดกับพ่อผัวบอกว่าคุณกินขอโทษนะใช้คำว่าขี้เก่า
อืม
ขี้เก่าหรือของเดิม ของเดิมอาศัยแต่ต้นทุนเดิมแต่ไม่ทำเพิ่มเขาเรียกว่ามืดมา
กินของเก่า ครับ
แล้วก็มืดไป
อืมไม่ได้อะไรกลับไปเลย
ไม่ได้อะไรกลับไปแล้วก็ประการที่สองก็คือมืดมาสว่างไป
ครับ
บางคนก็เกิดมาแล้วก็ไม่ได้ครบสามสิบสองประการหรือว่าสติปัญญาไม่ดีหรืออาจจะในตระกูลในอะไรต่างๆครับก็มีหลายๆเหตุปัจจัยซึ่งซึ่งก็ต้องบอกว่าเราเลือกเกิดไม่ได้แล้วแต่ไม่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าไม่ท้อแท้ในโชคชะตา
ฐานะอะไรต่างๆเนี่ยเนาะ ครับ อืม ครับ
พยายามที่จะเอาโชคเอาชนะโชคชะตาเอาชนะ กรรมของตัวเองซึ่งพระพุทธเจ้าก็ยกย่องพระองค์ไม่ให้
ครับ
ยอมรับนะต่อกรรม
อืม
ก็คือกรรมเนี่ยมันพัฒนาได้ อย่างเช่นว่าเรามีอะไรได้มาเนี่ยเราไม่ใช่ว่าจนแล้วก็จะอยู่อย่างจน
ครับ อืม
นะซึ่งเราสามารถยกระดับจากคนจนเป็นคนร่ำคนรวยสติปัญญายังไงเราสามารถที่จะให้มีสติปัญญาที่สูงส่งได้
อืม พัฒนา
พัฒนาได้นะพระองค์ก็ยกย่องเหล่านี้
อืม
เหล่านี้เป็นต้นเรียกว่ามนุษย์นี่ฝึกแล้วเป็นเลิศกว่าเทวดาและก็มนุษย์ทั้งหลาย
ถ้าได้รับการฝึกฝนที่ดีงาม
ครับมนุษย์ฝึกแล้วก็ประเสริฐกว่าเทวดาแล้วก็มนุษย์ทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น
ครับผมครับอาจารย์
แล้วก็อันนี้ก็คือข้อที่สอง
ครับ
สามก็คือสว่างมาแล้วก็มืดไป
โอ
ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าหลายคนเกิดมาแล้วเราต้องบอกว่าเราอิจฉา
้ อืม
นะหลายคนในโลกนี่อิจฉาว่าคุณนี่นะอยากได้อะไรก็ได้มีรถหรูมีบ้านดีมีการศึกษาดีฐานะดีหน้าตาดี
อืม ผิวพรรณวรรณะผ่องใสครับ
ทุกอย่างผิวพรรณวรรณะผุดผ่องใสอะไรทุกอย่างแต่
ไม่ทำความดีหรือเปล่า
ก็คือไม่ทำคุณงามความดีเหมือนกับนางวิสาขาได้บอกกับพ่อผัวคือกินของเดิม
อืม อืม
นะฮะเอาแต่ของเดิม
ครับอาจารย์
นะฮะอย่างนี้ก็เกิดความลุ่มหลงมัวเมา
อืม
ในในสิ่งที่ตัวเองได้แล้วก็ไม่ขวนขวายทำความดี สุดท้ายก็เป็นคนมืดมาแล้วก็ เป็นคนสว่างมาแล้วก็มืดไป
อืม
หรือถ้าคิดในแง่มุมหนึ่งก็คือนับถือพุทธศาสนาเห็นพุทธศาสนาแต่ไม่ได้รับประโยชน์ของศาสนาที่ตนเองนับถือ
ได้ชื่อว่าเป็นชื่อในสำเนาทะเบียนว่าเป็นพระพุทธศาสนาเฉยๆ
ครับ อ่าใช่ครับ
ศีลห้าก็ไม่รู้จัก
ครับ
ทานก็ไม่ให้
ครับ
เจริญปัญญาก็ไม่เคยทำอะไรประมาณนี้
ทำนองนั้นเรียกว่าบ้านใกล้ท่าน้ำไม่มีน้ำใช้
ครับ ถูกครับอาจารย์เป็นอย่างนั้นนะครับ
<laughs> ทำนองนั้นอ่ะต่อไปก็คือ
ครับ ประการที่สี่นะ
ประการที่สี่ก็คือสว่างมาแล้วก็สว่างไป
อ๋อ
ก็เรียกว่ามีอะไรทุกอย่างเลยทีเดียวแต่ก็พยายามขวนขวายโดยไม่หยุดยั้ง
ครับ
ว่าแหมขนาดเนี่ยเราได้เท่านี้แล้วนะถ้าเราทำเพิ่มกว่านี้เนี่ย
อืม
จะมากมายขนาดไหน
อย่างนั้นเป็นต้นครับ
นะฮะเพราะว่าทรัพย์สมบัติเนี่ยก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่เราเอาเพื่ออำนวยความสะดวกสบายให้กับโลกนี้เท่านั้นส่วนโลกหน้าเนี่ยทรัพย์สมบัติเอาติดตัวไปไม่ได้เลย
ครับ
แม้กระทั่งร่างกายนี้เราหวงนักหวงหนาเนี่ยเราดูแลมันทุกวันอาบน้ำให้มันทุกวันอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็มันจะต้องทิ้งเราไปอ่ะ หลวงพ่อท่านก็บอกว่าทรมานร่างกายให้ใจเป็นสุข
อืม
หรือว่าเอาร่างกายนี้ให้เป็นที่มาที่ตั้งของทรัพย์สมบัติอันแท้จริงก็คือว่าอริยทรัพย์
อืม
นะฮะเอาให้ติดตัวของเราไปโจรขโมยไม่ได้
ครับ
อุทกภัยวาตภัยนะโจรภัยนะกิ๊กภัยอะไรก็ว่ากันไปพระอาจารย์
เอ๊ะพระอาจารย์ผมสงสัย
ทำอะไรไม่ได้
ไอ้ที่ตั้งพูดพูดมาผมรู้อยู่แต่ว่าไอ้กิ๊กกับไพคืออะไรครับอาจารย์
<laughs> คือภัย <laughs> ภัยของของของกิ๊กอะไรต่างๆนะฮะ
<laughs> ครับ อืมมีเล็กมีน้อยอะไรเหรอ
ก็เรียกว่าอ่ามีเล็กมีน้อยนะเราทำเขาไม่ได้ทำเขาก็ไม่ได้กับเรา
อ่า ครับผม
นะฮะอย่างนี้เป็นต้นอันนี้
ครับ
นะก็ฉะนั้นก็อย่าประมาทแล้วกันนะก็สุดท้ายแล้วก็พยายามที่จะขวนขวายให้ได้มาก ที่สุดสำหรับตัวของแต่ละท่านแต่ละคนเพราะว่าไม่มีใครที่แม้กระทั่งพุทธเจ้าท่านก็บอกว่า
ครับ อืม
อาขาตาโรตถาคโตเราก็เป็นเพียงแต่ผู้บอก
ครับ
นะส่วนการประพฤติปฏิบัตินั้นก็เป็นเรื่องของท่านนะเราบังคับให้ท่านไม่ได้
อืม
นะบังคับให้ท่านเชื่อก็ไม่ได้นะท่านก็บอกบอกว่านี้คือทางสวรรค์นี้คือทางนรกนี้คือทางสมาธิทางศีลทางปัญญาทางนิพพานอะไรก็ว่ากันไปเอาท่านจะเชื่อไม่เชื่อท่านจะทำไม่ทำก็เป็นการพิจารณาด้วยสติปัญญาของท่านแล้วก็เชื่อแล้วก็ทำตาม
ครับ ครับ อืม ครับ
เหล่านี้เป็นต้นนะครับพระอาจารย์
ครับผม ทั้งหมดทั้งปวงนี่นะฮะที่พระอาจารย์ได้พูดมามีอยู่สี่อย่างนะครับอ่าแล้ว
หนึ่งก็คือ
มืดมา
มืดมาแล้วก็
มืดไป
มืดไปสองก็คือมืดมาแล้วก็ สว่าง
พระอาจารย์ก็นิมนต์พูดเลยครับ
<laughs> มืดมาแล้วก็สว่างไป